สวัสดีค่ะก็มาอยู่กับวิธีใช้ MMD Part 2 นะคะ โอเค แต่ก่อนเรามาทำ <gasps> อ๋อตรงนี้ก็หายหมดเลยสิ เออ ใช่ที่เราทำมา เออ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร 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 ขันติ เดี๋ยวขันแตกค่ะ โอเค กลับไปหมดก่อน ตอนที่เรากดตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่ โอเค ไปดิ ก็ มันไม่ดี อย่าไปทำตามกฎได้สาระแบบนั้น อะไร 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 <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะที่ไอเยอะนะคะ โอเค ก็ เดี๋ยวดีขอรีดิตัวนี้ก่อนนะคะ เราก็ จะมาบอกว่า หนูเนี่ยก็ แบบว่าจะจะทำเรื่องอยู่นะ อยากจะทำแบบ ให้มันน่ารักน่ารักนะคะ แบบว่าจะทำวิดีโอให้ได้ แต่คิดไม่ได้ว่าจะทำได้หรือเปล่าว้ายตาย ไอตัวนี้ก็จะเป็น butterfly นะคะชื่ออะไรนะ มุนลิง butterfly อะไรนี่แหละค่ะ <coughs> ไม่สบาย โอเค ตัวนี้ทุกคนจะบอกว่าใช้ยากจังเลยอ่ะ เพราะว่าตัวนี้มัน จะก้มหัวไม่ได้ นะคะ มันจะทรมานมาก เราก็ต้องทำให้แบบตรงนี้อย่างเดียวอะ ไหมฟึบ ฟึบ จะบอกให้นะคะ บางคนใช้ตรงนี้ มันจะทำยาก เนี่ย ตรงนี้หนูชินแล้วนะ หนูชินจนไม่อยากใช้ จะไปใช้ โรทาโรทาทีนะคะ ก็ อยากใช้แบบนี้ คามิล่า นี่มันคามิล่าแล้วเหรอ เออ น่าจะคามิล่านะ เพก่อน เพ เพ เออ ดีมาก ผมมันไม่ตรงอ๋อตรงละ โอเค ก็ part นี้ก็ เอาตัวนี้ลงแทนดีไหมคะ เนี่ยไม่คูลิน น้องหนังน่ารักแทน ไป หนูก็โหลดไม่เป็นนะคะ ใครโหลดได้ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ นี่ไว้ตาย ตรงนี้ตรงนี้ สวัสดีค่ะชาวโลก หนูชื่อมิกุลินค่ะ ไว้ ผมติด ผมติด คุมหัวใหม่ คุมหัวใหม่ หนูคุมหัวใหม่ เออ ปล่อยได้แล้ว สวัสดีค่ะชาวโลก หนูมิกุ มิกุลินค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ได้รู้จักกัน ยินดีได้รู้จักนะคะ แหมแหมแหม โอเค reset <coughs> delete ก่อนค่ะ โอเค โหชอบ เจ้าตัวดำๆอ่ะ ตัวที่ใส่ชุดสีดำๆอ่ะ ไม่ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ เออใช่ ตัวนี้เอง หนูชอบตัวนี้ค่ะ มันใส่ชุดสีดำๆแต่ว่าไม่ชอบตรงที่มันใส่กระโปรงสั้น เนี่ย มันใส่กระโปรงสั้นมากเลย ดูดิ เนี่ย พอหนูหันปุ๊บ ฟึบ จะดูแค่ด้านใต้ เห็นแล้ว แค่นี้เห็นแล้ว แค่นี้เห็นแล้ว หนูไม่ดีเลยนะหนู คุณคะ ก็ ปากมันปากมัน ดูปากมัน ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันมิกุ อุ้ยตาย คอมพิวเตอร์ ใช้ออนไลน์จะได้ฟรีคอมพิวเตอร์ ไม่เอา โอเค ก็ต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า ฉันชื่อมิกุ นี่ก็เป็นคิ้วนะคะ ลืมบอกตอนนั้น เฮ้ยโกรธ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 จะโกรธไปถึงไหนยะ To camera อ๋อกดตรงนี้ได้ to to camera to model to camera to model to camera to model to camera to camera ก่อน แล้วก็จะเป็นที่ปรับแสงจำไว้ด้วยนะคะ ร้อยห้าสิบสี่ จะปรับให้หมดเลย ร้อยห้าสิบสี่ ร้อยห้าสิบสี่ น่ากลัวแล้ว น่ากลัวแล้ว อุ้ยไกลจังเลย โอ้ย น่ากลัวแล้วหนู งั้นก็เรามาดูหน้าเจ้ามิคุกันนะ อืมอืม เอ้าทำไมหน้าไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ ยังไม่บันทึกมั้ง ก็ต่อ part อื่นละกัน อืมต่อ part อื่น